ลำจากดาวตลกสุดยอดอัจฉริยะแห่งยุค ดาวตลกหุ่นงามรำสวยร้องเพราะ ยุคนี้สมัยนี้ต้องยกให้เขาครับ พรพยนต์
เฮ้ย น้องเต๋าเนี่ย
อันนั้นรุ่นใหญ่แต่ถ้าเป็นรุ่นเล็กต้องยกให้กับ
น้องเต๋า
น้องเต๋าอโนไทยอเนกลาภ เห็นรำสวยอย่างนี้เนี่ยเขาเรียนอยู่ที่วิไลนาฏศิลป์จังหวัดอ่างทอง
เด็กอ่างทอง
พ่อส่งเข้าเรียนหวังจะให้เป็นพระลักษณ์พระรามแต่ด้วยความมักใหญ่ไฟสูงของเขา
เรียนอะไรอ่ะ
เสือไปเรียนลิง อยากให้เป็นพระเอก แต่เขาจะเป็นพระเอกได้ยังไง
ทำไมลง
ก็คนพ่อคนแม่เขาเป็นตลก
ตระกูลตระกูล
เล่นไปยายคนข้างหน้านั่งขำ
ดูที่ว่าจะนั่งได้หรือไม่ครับ
นี่ตัวอ่อนตัวเบา
โอ้ แป้ง
แตกไหมลูกเอ้ย อ่อนไปลูก เออ
มาแล้ว
ว้าย
เห็นฉันด้วยเหรอเนี่ย
มา
เห็นด้วยเหรอ
จ้า
โอ้โห
เห็นเห็น
นี่ แล้วแกเป็นใครมานั่งที่ฉัน
แล้วแกยังไงมาคนนู้นมานั่งออกมาถีบคนนี้มานั่งออกออกมาถีบมันยังไงกันลองนั่งคุยกันหน่อยสิ
มันไม่ใช่อะไรหรอกรัตนบัลลังก์แห่งนี้ต้องคำสาปไว้ถ้าใครไม่ใช่รัฐยาตัวจริงนั่งไม่ได้
อ้าวแต่ว่าบัลลังก์ต้องมีเจ้าของไม่งั้นก็ไร้ความหมายไม่มีคุณค่า
ใครจะมานั่งได้ไม่เห็นมีใครนั่งได้เลยเมื่อกี้
ก็ลูกหลานมาก็เต็มบ้านเต็มเมืองดูสิ
ไหน โอ้ยไอชุดเทาไม่เอาแล้ว
ทำไม
คงยังไม่หายดีละ
อย่าไปถีบเขา
นี่นี่ทำไมไม่ลองให้อีชุดส้มนี่นั่งบ้างล่ะ
อ้าวให้เขามานั่งทำไมล่ะ
กูจะรู้ว่าถีบสักสามรอบเลย อ้าวด่าด่าด่าผีด่าผีเดี๋ยวมึงบาปกรรม เดี๋ยวเบอร์ผัวแปลกๆมาอย่ามาให้กูเช็คนะ
ได้
โหผีช่วง
ผีดัดจริต สักผีเสื้อที่หน้าอกด้วย
เอ้ย นี่แล้วใครล่ะใครมันจะนั่งได้ ไอ้
ไอ้
ไอ้นุ่น
ใคร
ไอ้หมูอ้วนนุ่น
ฮะ
หมูอ้วนหมูอ้วน
ไม่ใช่
ไอ้นั่นน่ะ
เขาชื่อตัว
อ๋อไอ้ตัวเหรอ
พระเอกตัวใช่
น้องตัว เออเนี่ยแหละน่ารักเนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ย
อ่าก็น่ารักใช่ไหม
อ้วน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 เนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
กูนี่เอางี้เดี๋ยวจะเรียกเขามานั่ง
ฮะ
เดี๋ยวจะเรียกเขามานั่งไม่ต้องออกมาถีบแล้ว
จะมานั่งจะไม่ออกมาทีบ
ใช่
เอ้ยยังไงอยู่หรือเปล่ายังไงก็ต้องมีของแลกเปลี่ยนกันบ้าง
จะเอาอะไรล่ะ
อย่างน้อยต้องมีเครื่องเส้นไหว้
จะเอาอะไร
หมูเห็ดเป็ดไก่ข้าวเหนียวสองลิตรขนุนลูกหนึ่ง
ได้เดี๋ยวทำไปให้
เดี๋ยวนี้สุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะดีอากาศก็ไม่ค่อยดี
อ่า
นะเอาออเน็ตมาสักหน่อยหนึ่งก็ได้
อ๋อ
นะคอลลาเจน
อากาศไม่ค่อยดี
เออนี่เมื่อกี้วิ่งหลายรอบไขข้อปวดไปถึงบั้นเด้าเลยนะ
เอา
เพลเพลต้องกินเพลกระดูกอะ
ฮะ เพล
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 ลิ้นไม่ต้องจ้ะ
เพล
ห่อห่อ
เพล
ลิ้นเดียว
เอาลิ้นแตะลิ้นไก่ข้างในอ่ะ
อ่า
เพิ่ม
เธอ
เพิ่ม
เอานี้ถ้าปวดนักหนาก็พาราสักเม็ดนึงก็จบแล้ว นะ
ของเขาดีไปกินซะก่อน
เออก็เอาหน่อยดีดีกว่า
เดี๋ยวทำไปให้เดี๋ยวทำไปให้
แล้วก็เดี๋ยวหน้าตาฉันเนี่ยมันหย่อนคอยไม่เล่า
ก็
อยู่นี่ครีมบำรุงคงไม่ทันแล้ว
อือฮึ
เอาไอ้สมัยใหม่ที่เขาฉีดเข้าไปตึงๆเขาเรียกอะไรถอกๆนะ
อืมโบท็อก
เออโบท็อกแต่ฉันจำได้ว่าฉันฉีดมาก็ประมาณร้อยอยู่แล้ว
เอาไปไง
อืมก็ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะสิ
ไปฉีดที่ไหน
ฉีดที่หน้าแต่ไม่รู้ไปถอกที่ไหน
เลอ อุ้ย ก็ถอกที่หน้านี่แหละ
ทุกวันนี้ยังหาอยู่เลย
อะไร
หาไม่เจอที่มันถอกตรงไหน นี่มันคงจะย้อยไปที่คางอะไร
เอออ่ะ
แล้วก็หมดยังล่ะ
หมดฮะ
อ่ะหมดแล้วถ้าอย่างนั้นไปแล้วนะ
จ้า
อย่าลืมนะ
โชคดี
ใช่ทุกอย่างฉันจะไปออกมาอีกเลยตกลงตามนี้นะ
โชคลง ครับผม
หมูอ้วนหมูอ้วนหลบเราหน่อย
หมูอ้วนหลบเลยลูก
ไอ้เฮียนี่เขาเป็นใคร
กิษดาไง
อ๋ออิสระ
ดักกิษดาเฮียซะแล้ว
ไอเนี่ย
เออ
มึงหูไม่ดี
เอาแล้วทำไมนี่มานั่งนานอ่ะไอ้
มันอาจจะนั่งเอ้ย
มันเป็นเจ้าแน่นอน
เฮ้ย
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 อุ้ยตกใจนึกว่าเป็นเจ้าแล้ว
เฮ้ยมึงลงมาได้ยังไงวะเนี่ย
นั่งไม่ได้โดนถีบเหมือนกัน
นั่งไม่ได้เหมือนกันแต่มึงนั่งนานอยู่นะ
นั่งนานติดเพราะอันยี่สิบ
เฮ้ยเหมือนเจ้ากัน
จ้ะ
ในเมื่อไม่มีใครนั่งได้ไม่ต้องสละแล้ว
ไม่ต้องนั่งแล้วเพคะ
บัลลังก์แห่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว องค์นั้นรังสรรค์ยังไม่ได้ลองนั่งเลย
เฮ้ย
นั่งไม่ได้
ไม่ต้อง
ก็จริง
ลองดูกันพระเจ้าค่ะ
แต่เราสัน
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เรือเจ้าคนสุดท้ายแล้ว ลองนั่งบัลลังก์แห่งนี้ดูสิลูก